Audio Jungle. Audio Jungle.
ข้าลูกเสือ เชื้อไทย ใจเคารพ ขอน้อมนบ บาทบง พระทรงศรี พระบาทมงกุฎเกล้า จอมมาวี ทรงปราณีก่อเกื้อ ลูกเสือมา ทรงอุตสาห์ อบรม บ่มนิสัยให้มีใจ รักชาติ ศาสนา ทรงสั่งสอน สรรพกิจ วิทยา เป็นอาภาผ่องพุทธ วุฒิไกล ดังดวงจันทราทิตย์ ประสิทธิ์แสงกระจ่างแจ้งแจ่มพบ สมสมัย พระมุนี จะสถิต สนิทใน ดวงหทัยทวยราชไม่คลาดเอ่
ตั้งตัวตรงต้องตั้งใจฟัง
ย
อย่าส่งเสียงดังครูเขาสั่งเขาสอนเต่าคางคกฝนตกขาสั่นละลัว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 ในตามืดมัวในตามืดมัวกินแมงเม่าเฮ็บเล็บกินแมงเม่าเล็บเล็บ
พัทยาครับ หมู่สองมีสมาชิกทั้งหมด ยี่สิบ คน เป็นชายเป็นชายสิบหญิงสิบครับ พร้อมจะได้การฝึกแล้วครับ
ชูมือขึ้นไปตรงๆแล้วลดแขนลงแล้วโยกซ้ายให้ดีเลยชูมือ แล้วลดแขนลงโยกซ้ายโยกขวาโยกไกล โยกไกล แล้วก็ทำมา ไปปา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 
ใครใครๆก็ไม่รักผมขนาดพัดลมยังสายหน้าเลย เมื่อตะกี้เพิ่งไปถามสามเชย เมื่อตะกี้เพิ่งไปถามสามเชยเอ้ยเอ้ยใครก็ไม่ กผมเอ้ยเอ้ยใครก็ไม่รักผม ค่ำคืนนี้แงนมองบนฟ้า อยากสบตาเจ้าดาวสักหน่อย แต่ทำไมเจ้าดาวดวงน้อย เจ้ากลับลอยลอยลอยไปไกล หลบตากันไม่เคยใส่ใจ เจ้าใหญ่ทำตาริบหรีเจ้าใหญ่ทำตาริบหรี ใครใครก็ไม่รักผมขนาดพัดลมยังสายหน้าเลย เมื่อตะกี้เพิ่งไปถามซ้ำเฉย เมื่อตะกี้เพิ่งไปถามซ้ำเฉยเอ้ยเอ้ยใครก็ไม่รักผมเอ้ยเอ้ยใครก็ไม่รักผม
Yo ไม่มีใครเอา Yo Yo ไม่มีใครเอา Yo
เรียกแมวน้อยเมียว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 อีกประเดี๋ยวเจ้าแมวก็มาแต่ทำไมเมื่อแมวมาหาสบตาแล้วก็เมินหน้าไปเจ้าเดินหนีหนีไปตั้งไกลร้องดังไม่เอาไม่เอาร้องดังไม่เอาไม่เอาใครใครก็ไม่รักผมขนาดพัดลมยังสายหน้าเลยเมื่อตะกี้เพิ่งไปถามซ้ำเฉยเมื่อตะกี้เพิ่งไปถามซ้ำเฉยเอ้ยเอ้ยใครก็ไม่รักผมเอ้ยเอ้ยใครก็ไม่รัก
ทำลายโลกซะ
ใครใครก็ไม่รักผมเลยปิดพัดลมแล้วไปเปิดแอร์อยากให้รู้รู้ว่าฉันชอบแก อยากให้รู้รู้ว่าฉันชอบแกแง่แง่แกไม่ชอบฉันรักแง่แง่แกไม่ชอบฉันรักใครใครก็ไม่รักผมขนาดพัดลมยังสายหน้าเลยเมื่อตะกี้เพิ่งไปถามซ้ำเฉยเมื่อตะกี้เพิ่งไปถามซ้ำเฉยเอ้ยเอ้ยใครก็ไม่รักผมเอ้ยเอ้ยใครก็ไม่รักผม ใครใครก็ไม่รักผมขนาดพัดลมยังสายหน้าเลยเมื่อตะกี้เพิ่งไปถามซ้ำเฉยเมื่อตะกี้เพิ่งไปถามซ้ำเฉยเอ้ยเอ้ยใครก็ไม่รักผมเอ้ยเอ้ยใครก็ไม่รักผม ค่ คืนนี้งานมองบนฟ้า อยากสบตาเจ้าดาวสักหน่อย แต่ทำไมเจ้าดาวดวงน้อย เจ้ากลับลอยลอยลอยไปไกล หลบตากันไม่เคยใส่ใจ เจ้าใหญ่ทำตาริบหรีเจ้าใหญ่ทำตาริบหรี ใครใครๆก็ไม่รักผมขนาดพัดลมยังสายหน้าเลย เมื่อตะกี้เพิ่งไปถามซ้ำเฉย เมื่อตะกี้เพิ่งไปถามซ้ำเฉยเอ้ยเอ้ยใครก็ไม่รักผมเอ้ยเอ้ยใครก็ไม่รักผม
Yo ไม่มีใครเอา Yo Yo ไม่มีใครเอา Yo
เรียกแมวน้อยเมียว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 อีกประเดี๋ยวเจ้าแมวก็มา แต่ทำไมเมื่อแมวมาหาสบตาแล้วก็เมินหน้าไป เจ้าเดินหนีหนีไปตั้งไกลร้องดังไม่เอาไม่เอาร้องดังไม่เอาไม่เอา ใครใครๆก็ไม่รักผมขนาดพัดลมยังสายหน้าเลย เมื่อตะกี้เพิ่งไปถามซ้ำเฉย เมื่อตะกี้เพิ่งไปถามซ้ำเฉยเอ้ยเอ้ยใครก็ไม่รักผมเอ้ยเอ้ยใครก็ไม่รัก
ทำลายโลกซะ
ใครใครๆก็ไม่รักผมเลยปิดพัดลมแล้วไปเปิดแอร์อยากให้รู้รู้ว่าฉันชอบแก อยากให้รู้รู้ว่าฉันชอบแกแง่แง่แกไม่ชอบฉันรักแง่แง่แกไม่ชอบฉันรักใครใครๆก็ไม่รักผมขนาดพัดลมยังสายหน้าเลย เมื่อตะกี้เพิ่งไปถามซ้ำเฉย เมื่อตะกี้เพิ่งไปถามซ้ำเฉยเอ้ยเอ้ยใครก็ไม่รักผมเอ้ยเอ้ยใครก็ไม่รักผม